เบิ่งสวนครับ ปลูกอ้อมบ้านเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ต้นแคนะครับ ชวนพี่ชวนน้องเฮามาปลูกฝรั่งกิมจูครับ ผมขยายไปได้ 100 ต้นแล้วล่ะนะครับ นี่ครับ ปลูกอยู่ปลูกกินครับพี่น้อง กำลังเฮ็ดสวนปีกว่าๆ นะครับ นี่ฝรั่ง ผมก็ห่อไว้นะครับ พอได้กินอยู่พี่น้องนะครับ พี่น้อง นี่ครับ หน่วยกำลังกรอบพอดีนะครับ ห่อ พอได้กินอยู่ครับ พอได้กินอยู่พี่น้อง นี่ครับ คนมักปลูกพี่น้อง ปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ อ้อมบ้าน นี่ครับ ฝรั่งก็ลงไปเรื่อยๆ นะครับ พร้าวน้ำหอมนะครับ นี่ฝรั่งครับพี่น้อง กูด ตัวข้างๆ นะ ผมสิลงปลูกอ้อยสุพรรณ 50 ไปนำนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ก็หมากไปแล้ว หน่วยบ่ทันใหญ่ปานใด ต้นบ่ทันแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ลำไยครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งบักพร้าวน้ำหอมปลูกนะครับ พี่น้อง ปลูกแซมหญ้าให้งัวไปนำนะครับ พี่น้อง นี่อย่างหนึ่งวิธีการเร่งรากเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บักหอยเฮานี่ บักหอยเน่านี่แฮงดีนะครับ เร่งรากดอกโตนะครับ นี่เห็นบ่ ปลูกปุ๊บหมากปั๊บเลยนะครับ ส่วนพี่ส่วนน้องเฮามาปลูกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ซอยกันปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ ข้างๆ ผมก็ลงอ้อยสุพรรณ 50 นะครับ พี่น้อง นี่ลงไป ลงพร้าวน้ำหอมลงไปนะครับ อุ้ยน่ะ เดียบักสีดา เห็นบ่พี่น้อง ปลูกหลายจนจำบ่ได้ นี่ครับ ถ้าเขาติดแล้วมันจะเป็นจังซี่ครับ นี่พี่น้อง กำลังงามเลย ผมใส่ขี้งัวอย่างเดียวเด้อครับ นี่ครับ ปลูกต้นนั้นปลูกใหม่พี่น้องนะครับ นี่ก็อ้อยสุพรรณ 50 ติดแล้ว เหลือแต่แนวรีดเด้อพี่น้อง บ่ทันมีครับ เดี๋ยวมันใหญ่ก่อน จะหาแนวรีดมารีด นี่ ปลูกไปพี่น้อง อย่าว่าพื้นที่บ่มีหม่องปลูก เครื่องงานปลูกได้เบิดนี่ครับ ผมก็ลงบักพร้าวน้ำหอม ลงลำไยไปนำเลยพี่น้องเด้อ ชวนพี่ชวนน้องเฮามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ปลูก เฮาอยากกินหยังปลูกพี่น้อง บักลำไยสองต้นครับ ชำเองพี่น้องนะครับ ผมชำจากต้น พอได้กินต้น ได้กินหน่วยแล้วว่าเนื้อมันหลายนะครับ พี่น้อง ลูกใหญ่ ก็เลยบ่ซื้อในตลาดนะครับ เลยชำเอาเองนะครับ ต้นหน้าบ้านเอาพี่น้องเนาะ ท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ผลหมากรากไม้ปลูกนะครับ นี่ฝรั่งกิมจูเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกนี่บ่ต้องขุดขุมลึกเด้อครับ ให้ปากไอ้ตัวเฮาชำนี่ส่ำกันกับพื้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวผมสิขวดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาเห็นง่ายๆ นี่ ผมใส่ฝุ่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาฟางกบนี่จะดี เพราะว่าหดน้ำมื้อหนึ่งอยู่ได้เป็นอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ขวดให้เบิ่งชัดๆ เลยนะพี่น้องเนาะ นะครับ ว่าแตกก็ดีบ่นะครับ ให้เฮามาซอยกันปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเอาฟางคลุมนะ นะครับ คนมักปลูกก็ให้มักปลูกพี่น้อง ได้กินหมด นี่ครับพี่น้อง ยาวไปนี่ก็บักฝรั่งกิมจูนะครับ แล้วก็อ้อยสุพรรณ 50 ตัวนี้ก็แม่นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่งลง ให้พี่น้องเฮาได้กินหลายอย่างนะครับ อ้อมข้าง อ้อมบ้าน อ้อมแววนะครับ บ้านสวนพี่น้อง บรรยากาศบ้านสวนนะครับ นับแล้ว 100 ต้นนะครับ ไอ้อ้อยสุพรรณ 50 นี่นับไป 200 กว่ากอนะครับพี่น้อง เพราะว่าผมก็ปลูกกอละสามหน่อนะครับ ไอ้กอละสามต้น ต้นหนึ่งก็สิมีสองหน่อนะครับ ก็สิเป็นเท่าใด หกหน่อ หกต้นนะครับ นี่พี่น้องครับ เขาก็ทยอยออกนะครับ นี่ผมใส่ขี้งัวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ออกมาก็ห่อใส่ถุงห่อนะครับ ห่อเฮาก็บำรุง เบิ่งติล่ะพี่น้อง แมงวัน แมงวันเต่าทองเพิ่น นี่ครับ ไต่ดิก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  ผมบ่ได้กำจัดดอกครับ ปล่อยไว้ แต่ว่าหาวิธีห่อเอานะครับ มาเบิ่งต้นนี้พี่น้อง นี่ผมใส่ขี้งัวหลาย เพราะว่าต้นเขาสมบูรณ์นะครับ ก็ใส่ นี่ครับ หมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ พี่น้อง นี่ต้นเขานะครับ งามเป็นงามครับ ครับพี่น้อง เฮาก็ปลูกอยู่ปลูกกินครับ ซอยกันเฮ็ดซอยกัน อย่างหยังก็ปลูกเด้อพี่น้องเด้อ ชวนกัน ชวนพี่ชวนน้องเฮามาเฮ็ด ผมคือเห็นโควิดตอนนั้นเข้านะครับ มีเงินแต่ซื้อยากเลย ผมก็เลยว่า เอ๊ะ มาทำอาหารที่บ้านนะครับ นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ มาปรับใช้ มาเอาชีวิตให้รอดนะครับ บ่มีเงินเฮาอยู่จั่งใดสิอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็เปิดครับพี่น้อง นี่ต้นหนึ่งปลูกริมถม นี่ครับ เห็นบ่ สิเน้นเห็นน้ำบักหอยพี่น้อง แตกยอดดีมันครับ นี่ครับ ครับผม พี่น้องไลค์กดตามกดนะครับ นี่ คนมักปลูกนะครับ พี่น้อง ช่องบ้านสวนบ้านช่างนะครับ คนมักปลูก ติดตามไอ้เพจนำนะครับ ติดตามช่องนำนะครับ เดี๋ยวจะถ่าย EP ต่อไปครับพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ครับ สวัสดีครับ